ก็ถือโอกาส ในการอธิบาย เนื้อหาสาระบางอย่าง เราสวด สวดมนต์ในบทธัมมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้ว เราไม่ได้สวดแปล พอไม่ได้สวดแปลเราก็อาจจะไม่เข้าใจเนื้อหา หรือบางทีเราเข้าใจแต่ก็อาจจะยังไม่ละเอียด อันนี้ครั้งนี้อาตมาก็ จะอธิบาย คงจะไม่ถึงกับละเอียดละออมากแต่พอให้เป็นสังเขป พอสมควรแก่สติปัญญา ดังที่เรารับทราบกันว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็พิจารณาว่า จะไป แสดงธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้วแก่ผู้ใดบ้าง พระองค์ก็พิจารณา ไปที่อาจารย์ก่อน ก็ทราบว่าอาจารย์มรณภาพไปแล้ว คราวนี้ก็มาพิจารณาเห็น อุปนิสัยใจคอของปัญจวัคคีย์ ก็เป็นผู้ที่ พอที่จะรับรู้รับทราบ เข้าใจธรรมะที่พระองค์ ตรัสรู้ได้ พระองค์ก็เสด็จดำเนินไป ไปถึงจุดที่เขาเรียกว่า ในปัจจุบันเขาเรียกว่าสารนาถ สารนาถก็เป็น มีความหมายว่าที่อยู่ของสัตว์ประเภทกวาง ถ้าในใน บทสวดมนต์ก็ ป่า อิสิปตนะมฤคทายวัน หรือว่า ป่าที่เป็นที่อยู่ของกวาง หรือเป็น ป่าที่ เป็นที่ชุมนุมของฤาษี คราวนี้ในเรื่องของสถานที่แล้ว พระองค์ก็แสดง พระธรรมเทศนา ครั้งแรกหลังจากตรัสรู้แล้ว เราเรียกว่า ปฐมเทศนา ปฐมเทศนานี้มีเนื้อหาใจความไล่เรียงไปตามลำดับ ถ้าเราได้ยิน บทสวดมนต์แรกเลยเนี่ยเราจะได้ยินว่าเอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา อันนี้พระอานนท์ เป็นผู้กล่าว ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า นะประทับอยู่ ที่ไหนก็ ก็ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ประทับอยู่กับใคร ก็ปัญจวัคคีย์นะ พระองค์ได้ตรัส อะไรบ้าง พระองค์ได้ตรัส กล่าวถึง อันดับแรกเลยก็คือ สุดโต่ง ทางสุดโต่งที่ไม่ควรนะมีอยู่สองทาง เนื่องจากจริตของ ปัญจวัคคีย์เนี่ย เป็นจริตที่นิยมชมชอบ แล้วศรัทธาในเรื่องของการทรมานร่างกาย และเชื่อว่าการทรมานร่างกายแล้วจะทำให้ เกิดความสำเร็จนะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นพระอรหันต์นะจะใช้คำว่านิพพานหรือเปล่าไม่ทราบนะ แต่จะทำให้เป็นผู้บรรลุธรรม คราวนี้เราดูจากประวัติศาสตร์เนี่ย โกณฑัญญะที่เป็นหัวหน้าเนี่ยก็ เป็นหัวหน้าของกลุ่ม หลังจากที่ออกจากราชการ ใน ในการส่งเสริมให้ สมณโคดมที่ยังไม่ตรัสรู้นั้นก็ ปฏิบัติในแนวทาง ทรมานร่างกาย คราวนี้ในเรื่องของการ แสดงพระธรรมเทศนานั้นเนื่องจากจริตของปัญจวัคคีย์เป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้า ก็แสดงความสุดโต่งในด้านของ การหมกมุ่นอยู่ในกาม ที่เราเรียกว่า กามสุขัลลิกานุโยนุโยโคได้ไหม ก็คือ การหมกมุ่นอยู่ใน กามารมณ์หรือว่าหมกมุ่นอยู่ในกามทั้งหลาย ก็คือครองตัวอย่างฆราวาสหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของ ชีวิตแบบฆราวาส พระองค์ก็ กล่าวตำหนิ ว่าการ หมกมุ่นอยู่ในกามนั้น เป็นทางที่ไม่ชอบเป็นทางที่ไม่ควรควรจะหลีกออก เพราะว่ากามนั้นมันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ดังนั้นเนี่ยการ หลุดพ้นออกจากทางกามเนี่ยจะเป็นทางที่ดี ที่สามารถที่จะทำให้เป็นพื้นฐานในการบรรลุธรรมได้ เมื่อ พระองค์ตรัสอย่างนี้แล้ว ก็ได้ใจนะถือว่าได้ใจปัญจวัคคีย์เพราะว่าเขาไม่ชอบ พื้นฐานก็ไม่ชอบในเรื่องของกามอยู่แล้ว เขาเชื่อว่ากามก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรอยู่แล้ว คราวนี้ก็พระองค์ก็ตัด ทางอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นทางสุดโต่ง อีกด้านหนึ่งก็คือการทรมานร่างกาย พระองค์ตรัสว่าการทรมานร่างกายทำให้ลำบาก ทำให้เกิดความทุกข์ ไม่ได้เป็นทางแห่งการตรัสรู้ มีแต่ทำให้เสียเวลาเปล่า เพราะพระองค์ก็พิสูจน์แล้วนะ ได้ลองทำที่สุดของที่สุดของบุคคลที่เคยทรมานร่างกายมาแล้ว ดังที่มีคำอธิบายว่า พระองค์เอา มือลูบ ไปที่แขน ขนก็หลุดร่วงตามแขนมา หรือหายใจออก ท้องก็ยุบเนี่ยไปชนกระดูกสันหลัง เรียกว่าเนื้อหนังไม่มีแล้วนะ มีแต่เอ็นกระดูก เมื่อพระองค์ ตรัสอย่างนี้ นะ พระองค์ก็เสนอทางอีกทางหนึ่ง ยังมีทาง อีกทางหนึ่งที่เป็นทางที่น่าสนใจ วันนี้ปัญจวัคคีย์เมื่อ ตาม พิจารณาตามพิจารณาตามก็เข้าใจ เข้าใจพอพระพุทธองค์ทรงตรัสเสนอทาง สายกลางนะที่เราเรียกว่าสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางนี้เป็นทางอย่างไร ทางสายกลางนี้นะ พระองค์ก็ตรัส ในเรื่องของ มันเกี่ยวพันกับอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แต่พระองค์ตัดเรื่องมรรคก่อนนะ มรรคมีแปดทาง มีแปดสาย มีแปดอย่าง ก็อธิบายไปตามลำดับ แล้วพระองค์ก็ย้อนกลับมา กล่าวถึงความทุกข์ กล่าวถึงความทุกข์ ทำไมพระองค์จึงกล่าวถึงความทุกข์ แล้วพวกเราปฏิบัติเนี่ย ทำไมพวกเราไม่ ไม่พิจารณาความทุกข์ ความทุกข์มันอยู่ตรงไหน นะ พระองค์ตรัสว่าความทุกข์นี้ต้องศึกษา ไม่ใช่ไปดับความทุกข์ไม่ได้ไป ไปทำให้ทุกข์มันหมด พยายามทำทุกข์ให้หมดไม่ใช่ ต้องศึกษาความทุกข์ให้ละเอียด เมื่อศึกษาความทุกข์แล้ว ก็จะไปถึง เหตุแห่งทุกข์ก็คือสมุทัย ใช่ไหม ต้องไปแก้ที่เหตุ ทุกข์สมุทัยนะจึงไปถึงความดับทุกข์ก็คือนิโรธ แล้วก็ย้อนกลับมาถึงการปฏิบัติตน แปด แปดอย่าง คราวนี้เราเป็นนักปฏิบัติเนี่ยโยมมาปฏิบัติกัน เป็นประจำอยู่แล้ว ถ้าโยมเนี่ยอยู่กับลมหายใจอย่างเดียว โยมก็ไม่ได้ศึกษาทุกข์นะ ที่อาตมาย้ำแทบจะทุกสัปดาห์ทุกครั้งที่โยมมาปฏิบัติเนี่ย ว่าเราต้องศึกษาทุกข์ ถ้าเราศึกษาทุกข์ มันศึกษาอย่างไร ก็คือเห็นทุกข์ ทุกข์มีที่ไหน ก็อยู่ในกาย ของเรา สุขก็อยู่ที่กายของเรา คราวนี้ มันมีเรื่องกายกับเรื่องใจแต่ใจเนี่ยเขา แยกไปเป็นโทมนัส เป็นโสมนัส นะเป็นทุกข์เป็นสุขทางใจ แต่ถ้าเป็น ทุกข์ทางกาย เขาเรียกว่า เอ่อเป็นความทุกข์นะที่เราประสบกัน เช่นคัน เช่นปวด เป็นเหน็บหรือร้อนเย็น สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นแนวทางของการปฏิบัติที่เราจะศึกษาความทุกข์ ที่ อาตมานำเสนอก็คือเคลื่อนความรู้สึก ไปตามผิวกาย ก็เป็นการศึกษาความทุกข์ เราต้องขยับ จากสถานีหนึ่งไปสถานีหนึ่ง สถานีสถานีแรกก็คือสถานี ที่เกี่ยวกับเรื่องจิตที่ รวมศูนย์ จิตที่เป็นหนึ่งนะ ก็คือเราอยู่กับลมหายใจเข้าออก จนใจเรามีสมาธิ จะมีสมาธิ ในช่วงหนึ่งของการปฏิบัติ แล้วก็มาสังเกต เวทนาที่ผิวกาย หรือ ให้เวลาเป็นวันๆสำหรับอยู่กับลมหายใจเข้าออก แล้วก็มา พิจารณา เวทนาที่ผิวกาย ในวันต่อมานะในวันต่อๆมา เขาแบ่ง เวลาออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกก็คือทำสมถภาวนา ส่วนที่สองที่สามก็คือ ดูเวทนา คราวนี้ดูเวทนาในแนวเนี้ยมันได้อะไร ดูเวทนาในในแนวนี้มันได้ ทั้งสติ พอเราดูไปมันจะหลงมันจะเผลอ อาจจะงง คราวนี้ถ้าเรา ถ้าเรางงเราก็เริ่มใหม่ แต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือ อุเบกขา ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น ทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นสุข นะทุกขเวทนาสุขเวทนา หรือว่า โทมนัสหรือโสมนัส ก็ต้องมาลงที่ ทุกข์ อทุกขมสุขะ ใช่ไหม เวทนา อทุกขมสุขะเวทนาก็คือไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ก็คืออุเบกขานั่นเอง ขณะที่เราพิจารณา เวทนาไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ย ความเป็นอุเบกขาของจิตเนี่ยมันจะเกิดขึ้น เพราะเราต้องทน กับเวทนานั้น ยิ่งเราไปพิจารณามันยิ่งขยาย แล้วเวทนาที่เรากำลังดูอยู่ในบริเวณนี้ ก็เป็นบริเวณที่เวทนานั้นกำลัง ดำรงอยู่ แต่เวทนาที่จุดอื่นอาจจะมาก ทำให้เราเนี่ยอยากจะไปดูตรงนั้น อยากจะไปทำอะไรกับมันตรงนั้นไปแก้ไขปัญหาไปแก้ไขอาการตรงนั้น เราก็ต้องข่มใจไว้ เมื่อเราข่มใจ อุเบกขาก็เกิดขึ้นภายในใจเราทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อย นี่คือหลักการ ที่เรา สวดธรรมจักร เราก็โน้มมา โน้มมาว่าเราจะปฏิบัติอย่างไร ถ้าเราสวดธรรมจักร เราก็รับรู้มีเนื้อหาอย่างไรนะว่าเนื้อหาในนั้นมีอย่างไร แต่เราไม่ได้โน้มเอามาในถึงขั้นปฏิบัติ เราก็จะไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควร ดังนั้นการ ศึกษา ไม่ว่าจะศึกษาโดยการอ่านศึกษาโดยการฟังศึกษาโดยการสวดมนต์ นะรู้เนื้อหาในคำแปลแล้วก็ดี เราจะต้องประยุกต์มาในเรื่องของการปฏิบัติทันทีนะอันนี้ก็ฝากไว้ สำหรับโยมที่ปฏิบัติ ก็ขอยุติการบรรยาย เพียงเท่านี้นะ